หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี
ข่าวค่ะข่าวขายข่าวค่ะช่วงนี้หมอคุยข่าวของเราสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลี
อื ม เกาหลีค่ะ
รายการนี้มีแต่ของดีๆที่จะมาบอกต่อกันนะคะคุณหมอใครที่อยากมีผิวใสแบบสาวเกาหลีมีออร่าก็ให้ออวิเต้ดูแลนะคะส่วนใครที่อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงต้องดูและฟังข่าวนี้เลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เมื่อไม่นานมานี้นายก็พูดในรายการวิทยุได้เหมือนกันคุณหมอ
อ่า
ที่นครราชสีมาเนี่ยนะคะ มีผู้ป่วยนะคะเป็นโรคไข้หูดับ
อืม อื
แบบในระยะเวลาใกล้ๆกันคุณหมอคะนับ10ราย
ม
แล้วมีเสียชีวิต3ราย
อู้
คือสืบไปสืบมาเนี่ยน่าจะมาจากการที่เขาเนี่ยฆ่าหมูทานกันเอง
อ่า
ซึ่งหมูอาจจะมีการติดเชื้อ
ค่ะ
อย่างที่สองคือชอบกินหมูกระทะคุณหมอ แล้วก็อาจจะไปเผลอใช้ตะเกียบที่แบบคีบหมูดิบกับคีบหมูเข้าปากเนี่ยใช้ตะเกียบอันเดียวกัน
อืม คีบหมูดิบ ใช่ใช่ใช่อันเดียวกันอ่า
ก็เลยทำให้ติดเชื้อแล้วก็เป็นโรคนี้ก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอว่าโรคไข้หูดับมันคืออะไรแล้วทำไมมันถึงรุนแรงถึงทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้อะคะ
คือต้องบอกว่าจริงๆโรคไข้หูดับมันก็เป็นโรคติดต่อประเภทหนึ่ง
ค่ะ
เป็นโรคติดต่อจากสัตว์ไปสู่คนอันนั้นสัตว์ที่เราพูดถึงก็คือโรคติดต่อจากหม
ค่ะ หมูู
ถ้าเราไปรับประทานหมูดิบนะคะหรือว่าเลือดหมูซึ่งอาจจะมีการติดเชื้อโรคนี้อยู่แล้วเข้าไปในร่างกายของเรา
ค่ะ อื
เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้เชื้อโรคแบคทีเรียตัวนี้ที่เราเรียกว่า
ม
Streptococcus suis เนี่ย
อืม
suis แปลว่าหมู
ค่ะ
จริงแล้วนะมันมีอยู่ในหมูเกือบจะทุกตัวเลย
ว้าย
ใช่แต่ปกติถ้าเราแบบทานร้อนๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรใช่มันก็ถูกทำลายืไปแต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นกรณีที่เราไปทานของดิบ
สุกแล้วไม่เป็นไรอ มค่ะ ค่ะ
อาจจะทำให้เกิดอาการป่วย ขึ้นมาได้ซึ่งอาการป่วยพวกนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลในรายข่าวที่เสียชีวิตเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเชื้อโรคเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือด
อืม
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ค่ะอืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเชื้อมันผ่านเข้าได้หลายทางนะคุณแนนไม่ใช่แต่ทางรับประทานได้อย่างเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถจะเข้าทางบาดแผลก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
บาดแผลรอยถลอกเยื่อบุต่างๆหรือจากการสัมผัสหมูที่ติดเชื้อ
อืม
บางทีเราไม่ได้รับประทานแต่ว่ามันมีการสัมผัสก็สามารถที่จะส่งผ่านเชื้อโรคเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ทำให้มีอาการต่างๆกันอาจจะเริ่มจากการที่มีไข้กันก็ได้นะคะมีไข้สูงเฉียบพลันเหมือนติดเชื้อคุณแนน
ค่ะ อืม
ปวดเมื่อยตามตัวปวดหัวเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนนะคะอาการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็อาจจะมีเรื่องของหูนะคะเชื้อโรคเข้าไปทำให้หูไม่ได้ยิน
ค่ะ อ๋อเลยชื่อไข้หูดับ
เลยชื่อว่าไข้หูดับก็คืออาจจะมีภาวะไข้สูง
อื ม ค่ะ
ร่วมกับภาวะที่ไม่ได้ยินเสียงนะคะบางทีก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของถ่ายเหลว
ค่ะ ค่ะ
อาการจะมากขึ้นเมื่อเชื้อโรคมันเข้าสู่กระแสเลือด
ค่ะ
อาจจะทำให้ซึมคอแข็ง เข้าสู่เยื่อหุ้มสมองอักเสบ
อืม
สูญเสียการทรงตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรงกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็อาจจะเสียชีวิตเกิดภาวะช็อกได้
โห นี่ไงงั้นจากข่าวนี้นะคะ ก็ระวังภัยกันนิดนึงนะ จะรับประทานหมูก็ต้องผ่านแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรุงสุกนะคะ สะอาดสะอาดเท่านั้นจะได้ลดความเสี่ยงนะคะ
ถูกต้อง